สวัสดีค่ะ มาทำหมูบดทอดกระเทียมพริกไทยกันค่ะ ใช้แป้งกรอบตานี้นะคะ ใส่ลงไปเลย หมูแช่เย็นก่อนนะคะทุกคนทำให้หมูมันเย็นๆแล้วมันจะทอดกรอบค่ะ แล้วก็ขยำคุลีคุลีคุลีเข้าไปเลย แบบนี้เลยนะ เอาให้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็ลงทอดเลยค่ะ ทอดปกติเนาะไม่ต้องทอดให้ดูหรอกทุกคนก็ ก็ทอดเป็นอ่ะ มีกระเทียม ปรุงรสก็มีแค่ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ซอส แล้วก็ ผงปรุงรสมีอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วก็ลง เจียวกระเทียมแล้วก็ลงไปผัดเลยค่ะ พอเจียวกระเทียมเสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงเนี่ยค่ะลงไปผัดเลย แล้วก็ลงไปคลุกกับหมูทอดกรอบที่เราทอดมาไว้แล้วค่ะ รับรองได้ว่ารสชาติเนี้ยสุดยอดมากเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก เราสูตรนี้ทอดกรอบได้ยันช้างเลยนะทุกคน <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาใส่พริกไทย ถ้าเด็กๆก็ไม่ต้องใส่ค่ะเด็ก